ถ้าเกิดว่าผมส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆ แสดงว่าเพื่อนๆกำลังมีข้อข้องใจอยู่ครับว่าเฮ้ยเราอยากจะสมัครสมาชิกของจอห์นคอยแบบไหนที่จะทำให้เราได้ผลประโยชน์ตามที่เราต้องประสงค์ไว้มากที่สุด การสมัครสมาชิกของจอห์นคอยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้ เพื่อนๆจะสมัครสมาชิกเข้ามาในฐานะใดก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจใช้สินค้าในราคาสมาชิกเฉยๆ คือได้รับส่วนลดของสมาชิก ไม่ได้คิดจะหารายได้เพิ่มจากช่องทางนี้ ไม่ได้สนเรื่องของการรับเงินปันผลจากการบริโภคของตัวเอง เราก็สมัครสมาชิกแบบผู้บริโภคครับ เพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป สิทธิประโยชน์นี้จะติดตัวเพื่อนยาวๆเลยครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้นสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้เพิ่มจากการสร้างธุรกิจ จากการนำนวัตกรรมของจอห์นคอยไปพัฒนาต่อทำเป็นธุรกิจของตัวเอง หรืออยากจะรับเงินปันผลจากการบริโภคส่วนตัวของเรา ผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะทำความเข้าใจ ช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากการเป็นสมาชิกเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ด้วยเหตุที่ว่าจอห์นคอยเนี่ยมีคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ และสินค้าของจอห์นคอยไม่ใช่มีเพียงแค่สินค้าตามที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น สินค้าของจอห์นคอยยังมีมากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคความงาม สุขภาพ รถยนต์การเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน เรามีสินค้าตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนเลยครับ เพียงแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ เราก็สามารถเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายมาเป็นกิจการได้ เราสามารถสร้างรายได้จากการบริโภคส่วนตัวของเรา และบริโภคของผู้คนที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคของเราครับ นี่คือหลักคอนเซปต์ของจอห์นคอยที่เพื่อนๆควรจะทราบ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีรายได้เพิ่มจากกิจการนี้ ได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกแล้วยังไม่พอ เรายังมีโอกาสสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ด้วย เพราะสินค้าทุกชิ้นมันมีคะแนนครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะ สินค้าที่เพื่อนๆใช้มันจะมีคะแนนทั้งนั้นเลย ปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็จะมี แปดสิบห้า คะแนน ถ้าเป็นหยงเหิงก็จะมีแล้วแต่ระดับครับ ขวดใหญ่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนเลยนะ ขวดกลาง แปดร้อย คะแนน ขวดเล็ก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน แล้วยังมีอีกหลายๆคะแนนครับ ที่มันสามารถสะสมแล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ยปันผลตามแผนการตลาดของจอห์นคอยได้ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ มันไม่ใช่ว่าซื้อมาขายไปเฉยๆเหรอ ไม่ใช่ครับ เพราะธุรกิจจอห์นคอยเป็นธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับ ดังนั้นรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการปันผลตามแผนการตลาด เขาเรียกว่าการได้ค่าคอมมิชชั่นจากธุรกิจเครือข่าย อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายแล้วฉันอยากจะมีรายได้ตรงนี้เนี่ยมันมีการบังคับรักษายอดไหม ไม่มีจอห์นคอยไม่มีการบังคับรักษายอดครับ เพื่อนๆใครจะซื้อก็ซื้อ เพื่อนๆใครจะขายก็ขาย ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น สมัครครั้งเดียวสิทธิประโยชน์นี้จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไป แต่จะมีในเรื่องของการรักษาสิทธิ์ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นในอีกหลากหลายช่องทาง การรักษาสิทธิ์ก็คือการบริโภคสินค้าอะไรก็ได้ในเดือนนั้นๆ โดยไม่มีคะแนนจำกัด แค่มีหนึ่งคะแนนก็ถือว่าเป็นการรักษาสิทธิ์แล้ว นอกจากคะแนนเอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดยังมีคะแนนเอาไว้แลกของสมนาคุณต่างๆ คะแนนเอาไว้แลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง แล้วก็สิทธิประโยชน์สำหรับหุ้นส่วนที่เป็นโปรโมชั่นนอกเหนือจากโปรโมชั่นของสมาชิกทั่วๆไป อันนี้เนี่ยคือสิทธิประโยชน์ของผู้ที่เข้ามาเป็นนักธุรกิจและไม่ใช่ผู้บริโภคเดียวละเป็นนักธุรกิจอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ สมัครสมาชิกเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ครั้งเดียวตลอดชีวิต กิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป สิ่งที่เราจะใช้ประกอบการสมัครนะครับ นั่นคือสำเนาบัตรประชาชนครับ อาจจะขีดค่าแล้วก็เขียนว่าใช้สำหรับการสมัครสมาชิกจอนคอยเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์หรือกสิกรไทย เพื่อพอเวลาเรารับเงินปันผล บริษัทก็จะส่งเงินเข้าบัญชีที่เพื่อนๆได้ส่งหน้าบุ๊กแบงค์ให้ผมเลย ไม่ต้องผ่านผมนะฮะ ผมไม่ได้ส่งเงินให้กับเพื่อนๆ แต่บริษัทเป็นคนส่งโดยตรงเลยครับ ผมไม่มีการหักหัวคิวกินหัวคิวไม่มีครับ บริษัทเขาบริหารจัดการได้หมดเลยสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเข้ามานะฮะ ก็จะรับของแถมครับ นั่นคือคู่มือในการดำเนินธุรกิจจอนคอยหนึ่งเล่ม แคตตาล็อกหนึ่งเล่ม แล้วก็ยาล้างสมุนไพรจีนหนึ่งเหิงขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีมูลค่าแปดร้อยบาท เอาไปใช้กันฟรีๆ ซึ่งตรงนี้นะฮะ เราจะเป็นฐานะคือ member ก็คือรหัสของเราจะเป็นสีเขียว ส่วนใครที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มจากธุรกิจจอนคอยนอกเหนือจากการบริโภคสินค้าในราคาสมาชิก เพื่อนๆจะต้องมีการซื้อกินซื้อใช้สินค้าของจอนคอยนะครับ ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เมื่อเป็น สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนปุ๊บ รหัสของเรามันจะเปลี่ยนจากลูกค้าทั่วๆไปกลายเป็นหุ้นส่วนระดับทองของจอนคอยที่ชื่อว่า จี ดี ครับ และหลังจากนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอารหัสนี้ไปสร้างไปพัฒนาเพื่อรับเงินปันผลได้เลย ถ้าเป็น member อย่างเดียวได้ซื้อกินซื้อใช้เฉยๆครับในราคาสมาชิก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้เงินปันผลด้วย เราต้องสะสมคะแนนให้เป็นหุ้นส่วนก่อนครับ การที่เราจะได้เงินปันผลเราต้องเป็นหุ้นส่วน ไม่ใช่ลูกค้าจริงไหม ก็อาจจะซื้ออะไรก็ได้ครับ จะเป็นยาน้ำสมิจีนยงเหิงก็ได้ หรือจะเป็นปุ๋ยสักหนึ่งตันบวกอีกสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนก็ได้เหมือนกัน ซื้ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลย หลังจากที่เราได้เป็น Gold Distributor แล้วทีนี้แหละ เราจะเข้าสู่เรื่องของแผนการตลาดครับ ทั้งกำไรจากการค้าปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แผนรายเดือนกินลึกลงไป สามสิบ ชั้น แผนรายวัน มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ ค่าบริหารทีมรายเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าโบนัสรายไตรมาส สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสรายปีอีก หกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้น อายกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราเป็น จี ดี แล้วนะ เรามีการบริโภคในเดือนนั้นๆเกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน รับเงินคืนกลับเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน ถ้าเกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน รับรายได้ไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนด้วยนะครับและถ้าเกิดเรามีการบริโภคติดต่อกัน สาม เดือน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน เรายังมีโอกาสสร้างรายได้จากส่วนส่งเสริมการขายด้วยนะครับ พี พี ไอ จี ไอ เอ็ม ไอ และ ดี เอ็ม ไอ มีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของจอห์นคอยในเดือนนั้นๆเลย นี่ครับตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่าง พี พี ไอ จี ไอ เอ็ม ไอ และ ดี เอ็ม ไอ แล้วถ้าเกิดเรามีผู้บริโภคอีกอะเรามีเครือข่ายผู้บริโภค เรามีการแนะนำบอกต่อทุกๆ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกเราได้รับไปเลยครับ สองเปอร์เซ็นต์ กินลึกลงไปแบบนี้ สามสิบ ชั้นครับทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าเขาจะมาจากที่ไหน ไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่ เขามีการบริโภคคะแนนเหล่านี้จะขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วย อยู่ที่นี่ไม่ใช่คะแนนสะสมเพียงแค่เฉพาะการบริโภคของเราแค่แค่คนเดียวนะฮะ แต่มันรวมถึงคะแนนของลูกค้าของเครือข่ายผู้บริโภคของเราที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราด้วย ไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่ ไม่ว่าเราจะเป็นคนแนะนำมาเองหรือไม่ก็ตาม เขานับหมดเลยนะฮะ ไม่มีชั้นลูกเลยลานล้น ไม่มีครับ มีแบบนี้ครับ กินลึกลงไป สามสิบ ชั้นฮะ และอีกแผนการตลาดหนึ่งนะครับ เรียกว่าแผนรายวัน แผนรายวันเนี่ยจับคู่จ่ายครับ เมื่อเราเป็น จี ดี แล้วฝั่งซ้ายสะสมครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนในแผนรายวัน ฝั่งขวาสะสมครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนในแผนรายวันเช่นเดียวกัน เราจับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทและ สามพันสี่ร้อย คะแนนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นการบริโภคของเราเพียงแค่คนเดียวครับ อาจจะเป็นการบริโภคของผู้คนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราก็นับรวมหมดเลย ทุกคนที่มีการบริโภคไม่ว่าจะบริโภคผ่านเราหรือไม่ก็ตาม คะแนนเหล่านี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้เราทั้งหมดเลยครับ กินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยรับ หนึ่งพัน A กับ B ครับไปแนะนำบอกต่อซ้ายสองหน่วยขวาสองหน่วยเรารับกับเขาไปด้วยครับ สองพัน ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนหาเองด้วย ก็ขอคองอก็แนะนำบอกต่อครับ คนละสองคนละสองคนละสอง เขาก็ได้รายได้เหมือนกับเรานี่แหละ ส่วนตัวเราครับซ้ายมาสี่หน่วยขวามาสี่หน่วยเรารับ สี่พัน ฮะ ไม่ได้ไปรู้จักอะไรกับเขาเลยเราก็ได้ด้วยครับ ขอเพียงแค่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสะสมให้ครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ครบเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ทันที ไม่มีการจำกัดรอบนะฮะ ว่าเอ้ยต้องวันนี้ต้องเดือนนี้ต้องปีนี้ไม่ครับ ครบเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น มีโอกาสสร้างรายได้วันละพัน สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเลยนะ หรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ นอกจากนี้นะครับ จอห์นคอยยังบอกว่า หนึ่งคนเนี่ยสามารถสร้างศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยคือ หนึ่ง ศูนย์ธุรกิจเท่านั้นนะฮะ แต่เนี่ยเราสามารถมีชื่อ สิบห้า ชื่อแบบนี้ได้เลย และพอเราเรามีการปันผลเนี่ยแต่ละรหัสแต่ละรหัสเขาจะมีการปันผลเป็นของเขาเองเป็นของส่วนเขาเอง ฝั่งซ้ายทางนี้มาหนึ่งหน่วยอย่างละหนึ่งหน่วยฝั่งนี้รับ หนึ่งพัน ไปเลยครับ แล้วมันก็จะกระทบเด้งกระทบเด้งกระทบเด้งแบบนี้เป็นต้น มันจะทำให้เรารับรายได้จากการสะสมคะแนนแบบสี่เด้งเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ ถ้าเกิดเรามีหนึ่ง จี ดี เราไม่มีการเด้งใช่ไหมถ้าเกิดมีสาม จี ดี ครับ สมัครแบบสาม จี ดี เราจะได้รับเงินคืนกลับมาเลยครับ หนึ่งพัน บาท ทั้งๆที่เรายังไม่ทำอะไรเลยนะ ก็เพราะว่าฝั่งซ้ายน่ะมาหนึ่งหน่วยครับ ฝั่งขวามาหนึ่งหน่วย ถึงแม้ว่านี่จะเป็นชื่อเรา นี่จะเป็นชื่อเรา แต่มันอยู่ใต้รหัสสมาชิกที่หนึ่งครับ เพราะฉะนั้นรหัสสมาชิกที่หนึ่งก็มีรายได้ หนึ่งพัน บาททันทีครับ เป็นแบบนี้ลงลึกลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดสมัครแบบ เจ็ด จี ดี เราได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ ห้าพัน บาทเนี่ย ซ้ายมาหนึ่งหน่วย ขวามาหนึ่งหน่วย รับ หนึ่งพัน ครับ อันนี้ซ้ายมาสามหน่วย ขวามาสามหน่วย รับ สามพัน รวมกันแล้วก็ ห้าพันถ้าสมัครแบบ สิบห้า จี ดี ล่ะ อันนี้ซ้ายมาหนึ่งหน่วย ขวามาหนึ่งหน่วยครับ รับ หนึ่งพัน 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 อันนี้ซ้ายมาสามหน่วย ขวามาสามหน่วย รับ สามพัน ครับ อย่างละ สามพัน อย่างละ สามพัน อันนี้ซ้ายมาเจ็ดหน่วย ขวามาเจ็ดหน่วย รับอีก เจ็ดพัน ครับ เป็น หมื่นเจ็ดพัน เลยนะ และถ้าเกิดเรามีลูกค้าตรงนี้ มันก็จะจับคู่จ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมเนี่ยมี สิบห้า รหัสครับ เพราะว่าผมอยากจะสร้างรายได้แบบมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ถ้าเกิดผมมีลูกค้ามันก็จะเด้งหนึ่งเด้งตรงนี้ครับสองเด้งตรงนี้ ถ้าผมมีลูกค้า ลูกค้ามีการบริโภคใช่ไหมฮะ คะแนนนี้มันก็จะเข้ามาสะสมในรหัสนี้ แล้วคะแนนเดิมนี้มันจะเข้ามาสะสมในรหัสนี้ คะแนนเดิมนี้ก็จะเข้ามาสะสมในรหัสนี้ และคะแนนเดิมนี้ก็จะสะสมเข้ารหัสนี้ด้วยครับ คะแนนเดิมของลูกค้าจะสะสม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ชั้นเลยนะ แล้วถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งมาเนี่ยก็คะแนนเดิมเนี่ยสะสม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ชั้นเหมือนกันครับ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสจับคู่จ่ายได้หลายคู่ในการมีลูกค้าเท่าเดิมได้สี่เด้งอ่ะถ้า สิบห้า ศูนย์ธุรกิจก็ได้สี่เด้งอ่ะเนี่ยครับตามตามคอนเซปต์นี้เลย ถ้าฝั่งซ้ายมา สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวามา สามพันสี่ร้อย คะแนนเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น รหัสไหนฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน รหัสไหนฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน จับคู่จ่ายได้ทันที สะสมเด้ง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 ไปแบบนี้ มันก็เลยไม่แปลกเลยครับที่ทำให้ผมเนี่ยสร้างรายได้วันเดียวก็มีรายได้หลายพัน ถึงแม้ว่าหนึ่งรหัสเนี่ยอาจจะได้สักอ่ะรหัสละ หนึ่งพัน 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 ถ้า สิบห้า รหัสล่ะ รหัสละ หนึ่งพัน สิบห้า รหัสก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ แล้วแต่วัตถุประสงค์ แล้วแต่เป้าหมาย แล้วแต่เงินทุนทรัพย์ของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆพร้อมแบบไหน แต่สำหรับตัวผมเองนะ ผมก็สู้ให้ผมได้ สิบห้า รหัสสมาชิกนะฮะ การบริโภคของเราก็ทำให้กระทบเด้งมากขึ้น แล้วการที่ผมมี สิบห้า รหัสเนี่ย ผมไม่ได้ไปซื้ออะไรมากเลยนะครับ ผมซื้อสินค้าตามความจำเป็นครับ เพราะว่า สิบห้า รหัสนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่มีงบประมาณในวันนี้เราสามารถจองศูนย์ธุรกิจได้นะ เนี่ยจองได้เลย ผมเป็นรหัส จี ดี หนึ่ง รหัสละ ทีนี้ผมก็จองครับ ไอ้สีเขียวๆเนี่ยผมจองจองไว้ ซึ่งรหัสการจองเนี่ยมันมีสถานะเหมือนรหัส member ก็คือไม่ดักจับคะแนน การจองจองไว้เพื่ออะไร จองไว้เพื่อไม่ให้มีใครมาเปิดรหัสกันสายงานของผมแบบนี้ ผังสายงานของผมก็จะเสีย ถ้าเกิดผมจองเอาไว้ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม ผมก็จะเอามาวางไว้ข้างข้างล่างหมดเลย เมื่อผมมีการบริโภคสินค้าสะสมคะแนน จี ดี เต็มรหัสไหนผมก็เข้ารหัสที่สองครับเข้ารหัสที่สาม รหัสที่สามเต็มก็ไปรหัสที่สี่ รหัสที่ห้า รหัสที่หก สะสมไปเรื่อยๆครับ สะสมไปเรื่อยจากความจำเป็นของเรา ซื้อสินค้าตามความจำเป็นเพื่อนๆก็มี สิบห้า ศูนย์ธุรกิจได้ แต่สิ่งที่สำคัญครับ เพื่อนๆจะต้องมีการจองก่อน จองเพื่อกันพื้นที่ไม่ให้ผังสายงานของเราเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่จองไว้ผังสายงานของเราเป็นแบบนี้แน่นอนครับ แล้วมันจะบริหารจัดการยาก รายได้ที่ควรได้มันก็จะน้อยลง ถ้าเป็นผังพีระมิดแบบนี้มันบริหารจัดการง่าย แล้วก็สะสมคะแนนกินคะแนนได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุดครับเนี่ยครับแบบนี้สมมติเรามีเป็น หนึ่ง จี ดี แนะนำบอกต่อ สิบหก คน ซ้ายมา แปด หน่วย ขวามา แปด หน่วย ผมรับ แปดพัน แต่ถ้าเกิดเป็น สาม จี ดี แนะนำบอกต่อ สิบหก คนเหมือนกันนะ ผมก็จะมีรายได้ครับ รหัสที่ สอง กับรหัสที่ สาม รายได้มี สี่พัน รหัสที่ หนึ่ง ครับ ซ้ายมา แปด หน่วย ขวามา แปด หน่วย ผมรับ แปดพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากัน มันคือแบบนี้แหละครับ ถ้า เจ็ด ศูนย์ธุรกิจล่ะ แล้วแนะนำบอกต่อ สิบหก คนเหมือนกันเลย รหัสที่ สี่ ถึงรหัสที่ เจ็ด ครับ ซ้าย สอง หน่วย ขวา สอง หน่วยรับ สองพัน รหัสที่ สอง ถึงรหัสที่ สาม ซ้าย สี่ หน่วย ขวา สี่ หน่วยรับ สี่พัน รหัสที่ หนึ่ง ครับ ซ้าย แปด หน่วย ขวา แปด หน่วยรับ แปดพัน รวมเป็น สองหมื่นสี่พัน ถ้า สิบห้า ศูนย์ธุรกิจล่ะ สิบห้า ศูนย์ธุรกิจแนะนำบอกต่อ สิบหก คนเหมือนกันเลยครับ รหัสที่ แปด ถึงรหัสที่ สิบห้า ครับ ซ้ายมา หนึ่ง หน่วย ขวามา หนึ่ง หน่วยรับรหัสละ หนึ่งพัน รหัสที่ สี่ ถึงรหัสที่ เจ็ด ครับ ซ้าย สอง หน่วย ขวา สอง หน่วยรับรหัสละ สองพัน รหัสที่ สอง กับรหัสที่ สาม ครับ ซ้าย สี่ หน่วย ขวา สี่ หน่วย รับรหัสละ สี่พัน รหัสที่ หนึ่ง ครับ ซ้ายมา แปด หน่วย ขวามา แปด หน่วย รับไปอีกครับ แปดพัน รวมกันแล้วผมได้รายได้คืนกลับ สามหมื่นสองพัน ทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากัน มันคือแบบนี้แหละครับผม และในเรื่องของการขึ้นตำแหน่งเพื่อรับเงินปันผล สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถขึ้นตำแหน่งได้หลายๆตำแหน่งนะ ถ้าเกิดเรามีหลากหลายศูนย์ธุรกิจ อ่ะ รหัสนี้เป็น President รหัสนี้เป็น Manager รหัสนี้เป็น Director อะไรแบบนี้ แล้วได้รับเงินปันผลเนี่ย โอ้โห เด้งหลายเด้งเลยครับ อันนี้ก็มีเงินปันผล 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 ที่สำคัญกว่านั้นคือทุกๆรหัสที่เราได้มีการสะสมเนี่ย สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเรามีการรับรายได้อย่างต่อเนื่อง แล้วเกิดไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ลูกหลานขึ้นมาสวมสิทธิ์รับรายได้นั้นแทนเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ เนี่ยคือความโดดเด่นของรหัสสมาชิกของจอห์นคอยที่ทำให้ผมและอีกหลายๆคนครับ มีชีวิตที่มั่นคงได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคลียร์ไอเดียตรงนี้นะฮะ ก็เอางี้ละกัน ถ้าสมมุติว่าฟังในส่วนนี้แล้วเพื่อนๆยังไม่เข้าใจยังข้องใจตรงไหนอยู่ อยากจะให้ผมเล่าพิเศษแบบตัวต่อตัวก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย ผมจะเคลียร์ให้จบเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนซักถามตัวต่อตัวตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ และผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะฮะ สวัสดีครับ